บรรยากาศหน้าด่านช่องเม็กครับท่านผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศเรามาฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ผู้สาวลาวขายซิมนะครับ โอ้ น้องนุ้ย คือขี้ดื้อแท้ คือขี้ดื้อแท้น้องนุ้ย
เรื่องปกติ
หืม
เรื่องปกติ
คงขี้ดื้อจบปริญญาเอก นะ
ปริญญาถือขู่หรอให้นะ
การ <laughs> ประท่าน อันนี้มากับแม่บ่หรือมากับเอื้อย
เอื้อย
เอื้อย
เอื้อยคนโสดเนี่ย
เราว่าจะโสด เราว่าจะโสด
แม่น
แต่จะตัวเนี่ย
บ่ถามอะไร
อ้าว
โสดตะปวด
โสดปวดทีบ
อันนี้มากับผู้บ่าวไทยได้เนี่ยบ่าวไทยเราอยากมาจีบผู้สาว
สวัสดีครับ
นี่จะมาด่านช่องเม็กเลยเนี่ยอยาก
แมน
เป็นอยากได้ผู้สาวลาวเป็นแฟนต้องมาประเทศลาวเด้
แมนต้องมาหา
ต้องมาหานะ
ต้องมาค้นหา
นี่อยู่ที่ด่านช่องเม็กนะครับพี่น้องครับนะครับพอสาวนุ้ยกับสาวตุก เรามาขายซิม
สาวพุทธ
สาวพุทธอยู่ทั้งพุ่น
โสดโสดโสดว่า
โสดปวดทีบ
ขออนุญาตในกระเป๋าจะมีเงินจักแสน
50 บาทยังโมโห
สร้างว่า
เอ้า มีแต่ซิม
ไปซ้อมมันกระเป๋าแล้วกันนะ
บ่มีหยังดอก
เฮ้ยจะว่าร้านเนื้อ
พาไปกินร้านเนื้อเนี่ย
ร้านเนื้อบ่มี มีแต่ร้านข้าวเปียกข้าวผัด กะเพราราดหน้า
อยู่ลาวเนี่ย
บ่จัก
บ่อยู่ลาวเขามีเมนูหยังเนี่ย
ข้าวเปียกแล้วก็เฟอ
ข้าวเปียกคือหยังน้อง
ฮะ
ข้าวเปียกคือหยังก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บยวน ตัวมากินอีหยัง
มากินบ่จักกินได้สุด
ยูทูบเบอร์ลาวที่ดังที่สุดของลาวคือยูทูบเบอร์อีหยังเป็นผู้ใด
อันนี้บ่เคยสื่อสารหยังเลยบ่ฮู้
แบคือจักบ่
จัก
นั่นไง น้อมแนมล่ะ
จัก
น้อมแนมจักบ่
น้อมแนม
เอ้ยน้องมันบ่
น้อมแนม
แม่นครับเอยตาดำ
เด็กจะดำ
โอ้โหโห
เรามาอุบลว่านี่นะก็มาไว้อยู่
เอ้าอีนี่นี่
อีหลีเรามาว่าเราไปอุบลเด้ น้อมแนมกับ ตาดำเราเห็นเล็บตอนนี้
เจ้าสิมามื้อใด
เราน่าจะมาแล้วนัดอายวันจันทร์มั้ง เราจะไปเด่นผู้สลาว
โอ้มามื้ออื่นหารัด
ตอนนี้ทาผู้ใดอยู่
หา
หาลูกค้า
ทาลูกค้า เวลาลูกค้ามาเฮ็ดจังได
เฮ็ดจะได้ ลงมาถ่ายรูป
ก็เลยไง
แล้วก็แล่นไปหาเขาเจ้า
แล่นคือข่อยแล่นหั่นล่ะ
น้องนุ้ยน้องนุ้ยอันนี้มันอีหยังน้องนุ้ยนี่ อันนี้มันหยังนี่
รถน้ำแข็ง
ลุยร่วมลุยร่วม
ตลาดเช้า
ตลาดเช้าปกติมันจะขายหยังน้อง
ขายเป็นของปลา
แล้วมื้อนี้มีบ่
มีทุกมื้อ
ส่วนมากของปลาสิอยู่จุดใดน้อง
อยู่ กลางของตลาดเลย
อ๋อจุดนี้แม่นบ่ถ้าเราย่างไปเราจะเห็นแม่นบ่
แม่น
อ๋ออันนี้คือตลาดบ่ทันวายแม่นบ่
ตลาดเช้า
ตลาดยังบ่ทันวายแม่นบ่
หึ
ตลาดวายช่วงใด
ว่าเนี่ยแหละ
คือเลิกอะนะตลาดเลิกแบบคนน้อยๆคนซาๆ
6 โมง 5โมง6โมง
6 โมงแลง
นั่นเชื่อแม่นั่นเชื่อขั้นผู้เขาอยู่ไทย
อืม
บอเดอร์ค่ะนะโมเมนต์อันนั้น เด้อโมเมนต์เดิม
อืม ตลาดแบบว่าช่วงวายช่วงคนซาๆคนบ่ค่อยมี
คนบ่เคยมีน่าจะปิด5-6 โมงขั้นผู้เขาอยู่ฝั่งไทยก็น่าจะปิด2
อืม
ทุ่ม
อืม อ่ะตอนนี้อ้ายสิถามแหน่ตื่นเช้ามื้อนี้ตื่นจักโมง
ตี 2ตี 3
มาจากบ้านแม่นบ่
นอนอยู่ห้อง
ห้องใกล้ๆตรงนี้
แมน
อ๋อตี 2ตี 3นี่มานี่เลย
แมน
แสดงว่าคนเริ่มเดินทางช่วงตี 2ตี 3
คนมาแต่ไทยเขามาแล้วเขาจะมาโฮมอยู่นี่เบิด
อ
6 โมง 10 นาทีด่านเปิดเขากับต่อคิวจำบัตร
ืม แล้วช่วงที่น้องขายซิมดีที่สุดช่วงใด
สงกรานต์
สงกรานต์ สงกรานต์นี่ยอดขายน้องได้เท่าใด
หึ
ยอดขายน้องได้เท่าใดสงกรานต์
ขายนอก
ยอดขาย
อ๋อ ในมือได้จักมือแหละไอ้มือแปดเก้าเบอร์แล้วเชื่อกัน10ขึ้นไป
10เบอร์ 10เบอร์นี่เป็นเงินเท่าใดเงินกีบ
โมโห
คร่าวๆน้อง
ส่วนร้ายขายแต่เงินบาท
อ๋อ10เบอร์นี่เบอร์หนึ่งเท่าใด
มันถือเบอร์หนึ่ง200หรือว่า300แล้วแต่เขาจะเอา
อ๋อถ้า10เบอร์ก็2,000 บาท หักค่าใช้จ่ายเราได้กำไรเท่าใด
แต่กำไรอยู่500กว่า
10เบอร์นะ10เบอร์จะได้กำไร500กว่าบาทแต่บ่แม่นช่วงเวลาเทศกาล ช่วงปกติเนี่ยจะขายมื้อหนึ่งได้จัก10จักเบอร์
<laughs> บ่หอดหาอันดอก
บ่ฮอด5เบอร์ ห่าลางเทื่อก็บ่ได้ขาย
แมน
อ๋อเอ้าถ้าลูกค้าฝั่งไทยผ่านมาอยากมาอุดหนุนสิติดต่อน้องได้แนวใด
มาก็เห็นข่อยโลดได้อยู่นี่
มักเห็นเพ้อเว้อเลยบ่
แต่ว่า แมนแต่ว่าประเด็นคือสิทันเขาบ่
เจ๊ อ๋อใจดีบ่
<laughs> ดีเป็นบางเวลา
เป็นบางเวลา ง่วยเว้าปานหมาว้อแท้
<laughs>
ว่าใจดีเป็นบางเวลา
มาแล้วบ่ไอ้ตุ๊ก
วิธีการขายเนี่ยสาวตุ๊กเราจะย่างไปแบบนี้ อ้าวนี่วิธีการขายของเราเนี่ย เราจะเดินไปแบบนี้ วิธีการขายของสาวตุ๊กกับสาวหนุ่ย
ต้องย่างหาลูกค้าเดะ
ต้องย่างหาลูกค้า
ย่างหาลูกค้าเนาะ
เจ้าเห็นแล้วว่าวิธีการขายของสาวลาวขาย
เออแม่นๆเขาสิแบบ ถ้ามีลูกค้าแล้วเขาสิฟ้าวไปหาลูกค้าเลย เพราะฉะนั้นเขาสิบ่มีการ
คือ สวัสดีหยังทักทาย
สวัสดีหยังเขาฟ้าวเนาะย้านบ่ทัน
คือไผฮอดก่อนคือผู้นั้นเป็น
แม่นๆแม่นๆ
เจ้าของลูกค้า จะบ่แย่งกันไผเร็วกว่าเนาะ
อา ไผ
จั่งซี้
เร็วกว่าถึงลูกค้าได้ก็ได้เป็นคนขายก่อน
บ่าวตู่เพิ่นว่าทางนั้นจะเป็นขายของป่าเดะ
แม่นบ่
ตลาดทางนั้น
มีบ่ในไทยของป่ามีบ่
เพิ่นก็สิเป็นพวกหน่อไม้เห็ดนี่แหล้วของป่าก็สิเป็นประมาณนั้นนะ
สิ่งที่บ่ผิดกฎหมายเนาะ
แม่นสิ่งที่บ่ผิดกฎหมายของประเทศไทยนะของป่าจะเป็นประมาณนั้น นะ บรรยากาศหนาวๆตอนนี้พี่น้องเอ๋ยนะปลายฝนต้นหนาวแล้วนะอยู่ที่
อากาศเย็นอากาศเย็น
ด่านช่องเม็กนะฮะเมื่อคืนที่เราเดินทางมาจากหมอชิดนะฮะกรุงเทพมหานครนะฮะคือเวลา 4 นาฬิกา 4 โมงเย็นนะฮะมาถึงนี้เป็นเวลาตี 5เนี่ยฮะด่านช่องเม็กนะฮะตำบลช่องเม็กอำเภอสิรินธรนะครับ อันนี้คือด่านช่องเม็กนะครับ นี่เลยมากับบ่าวแจ๊บสกาย กับบ่าวต้นนะฮะจะไปเดินหาซอยจุกินนะฮะ
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนตอนนี้
ห้องน้ำเรา จะเข้าไปตรงนี้ก็ได้นะหรือว่าไปทางไหนไปตลาดเข้าไปตลาด
ห้องน้ำตรงไหน ในตลาดนี่
นี่ตลาดเข้าไปตลาด อ๋อห้องน้ำเสียเพิ่นเสียเงินอยู่บ่ บ่เสียเงิน นะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ฝั่งลาวเลยพี่น้องเด้อนะฮะเราจะข้ามไปฝั่งลาวตอนไหน นั่นวิธีการขายของสาวนุย มาแล้วทีนี้บ่าวต้นบ่าวแจ๊บบ่าวตู่ไป จะเบิ้งเนี่ยไปฟังลาวมีอุโมงค์เนี่ย แต่จะต้องเบิ้งนะจะหลุดไปอีกโลกใบหนึ่งนะ อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งลาวนะสุดเขตประเทศไทย
จะหลุดไปแบบไหน
หลุดไปคือจุดจี อันนี้คือแต่ก่อนยังไม่มีอุโมงค์นะเพราะว่าแต่ก่อนนะแต่ทีนี้มีอุโมงค์เพราะว่าข้างบนอาจจะเป็นถนน รถวิ่งผ่านไปผ่านมาจะได้ไม่อันตราย ฮะ มาย่ำไหนย่ำไหนกันมีแต่ลงอุโมงค์นะพี่น้องครับ นะครับ จากฝั่งไทยตอนนี้เราจะถึงฝั่งลาวนะฮะ อาจจะเป็นรั้วกรงเหล็กนะฮะ ผ่านรั้วกรงเหล็ก ครับฝั่งที่เรามาฝั่งนั้นครับ อันนี้เป็นด่านฝั่งลาวนะครับ
กันโดยหัวน้ำมักจับประเทศไทยประเทศลาว
อันนี้เป็นฝั่งลาวนะครับ เราจะไปฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลย
ไปยืนเฉย
อันนี้เป็นบรรยากาศฝั่งลาวนะท่านผู้ชมครับ
ว้าว
เป็นไง
ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นมากที่ได้มาเจอแบบ
แบบไหนเนี่ย
เหมือนตอนเด็กๆเรา
ถ่ายหน้าจะได้เด้อ ยังมักบ่
เหมือนตอนเด็กๆเราเคยเจอแบบ เหมือนกลับมาถิ่นที่เกิด
แบบไหน
บ้านเกิด
บ้านเกิด บอนฟังสายแห่ ว่าสันทวะ
มอง แมน มองมองที่เอาเปลือกบักหอยตัดสะบือ
โอ้โหบ่หอยเลยบ่
<laughs> เปลือกบักหอย
อันนี้ก็จะเป็น ด่านสากลบางเต่า โอ้ติดรูปผู้สาวมาทีเนี่ย เจ้าสิเป็นรูปเจ้าจะ ว่าข่อยเด้อ อันนี้ฝั่งเนี้ยถ่ายรูป เป็นที่ระทึกหน่อย
บรรยากาศที่ธรรมชาติล้วนๆออกจากเมืองมาอยู่ที่แบบธรรมชาติ
โอ้ อันนี้เราจะถ่ายรูปเป็นที่ระทึกนะฮะ
รวมตัวกันหน่อยรวมตัวกันหน่อย
อ่ะรวมตัวกัน ตอนนี้เราก็ถึงแผ่นดินนะฮะแผ่นดินประเทศลาวแล้วนะครับ ทีนี้เดินจากฝั่งไทยมานะฮะก็จะเข้าไปฝั่งนี้นะครับเพื่อจะไปทำเอกสารนะฮะผ่านไปฝั่งลาวนะฮะ แต่ว่าด้านในจะไม่ให้บันทึกภาพนะเราจะบันทึกภาพเฉพาะด้านนอกส่วนด้านในเราจะไม่บันทึกภาพ
แจกโดดก็ได้มีแต่660,000
คือมาประเทศไทยทุกคนมาแบ่งเดียวรวยเลยรวยเลย
สาม สี่ห้าหก เจ็ดนะพี่น้อง
670,000
คือมันจะซับซ้อนหน่อยนึงนะแบ่ง20,000กับแบ่ง
601,000 บาท
บ่แล้วบ่แล้วบ่ยืนแล้วบ่แล้ว
50,000 บ่แล้ว
แบงค์แสนเนี่ย
อันนี้ 100,000 กีบบอลมาได้แบ่
แบงค์แสน เห็นบ่100,000กีบอันนี้คือ100,000กีบเด้อ
ง
แบงค์ใหญ่ที่สุดของลาวเฮานี่แหละ
รวยแล้วจากฝั่งไทยฝั่งลาวของน้ำไปได้ไหนของน้ำดีป่ะ
ของน้ำเป็นอาจารย์ โอเคไหมก็จะได้โอเค
ถามลุงไพ่เด้อ
ของน้ำอะไร ต้องปรับปรุงเนาะ ต้องปรับปรุงเพราะว่าเราเสียค่าปรุงสิบบาทต้องปรับปรุงดีกว่านี้เนาะ
โอเคไปบ่แลกเงินบ่บ่แลกกันนี่
แค่อยู่แล้ว
ไปไป
แม่เป็นไว้ยังไม่ได้เงิน
ตอนนี้เราเดินทางข้ามมาฝั่งลาวแล้วครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
ฮะ
ถามเลย
ว่า
มันคือบ่เรือน
อาจจะแบบว่ายังบ่ทันได้สำเร็จนะ
อ๋อ
ยังสร้างบ่แล้วจังซี่
สนิมมันกินมาแล้วสนิมมันกินมาแล้ว
บ่โอ้ว่าซั่นบ่ ว่าซั่นว่าซั่น บ่าวตู่สงสัย
มา คือมาบอกว่าต้นจะขอคำหนึ่ง บ่ไหลบ่เลื่อนบ่หยังเลย
หนึ่งภาพมาหนึ่งภาพมา
บันไดเลื่อนมันไม่ได้เลื่อนเสมอไปครับทุกคนจริงมันไม่ได้เลื่อนเสมอไปนะ
โอ้
แต่มีบันไดเลื่อนด่านที่วังเต่าก็มีบันไดเลื่อนแต่ไม่ได้เลื่อนเสมอไปเขาจะเปิดเป็นโมงเป็นเวลาครับ
อ๋อบันไดเลื่อนก็ไม่ได้แปลว่าจะเลื่อนเสมอไป อ๋อ ตอนนี้เราข้ามไปแล้วป่ะ ป่ะนู่นน่ะ โอ้มีไผขายซิมบ่เนาะ
อันนี้มีแต่คนเขาใช้เขาซิมหมดนี่นะ
โอ้ย แม่นบ่นี่คนดังเลยนี่
ใช้
คนดัง คนดังเลยนี่ ไปเด้อเด้อผู้สาวขายซิม เออไปเด้อไปเด้อ ตอนนี้เขามาถึงฝั่งลาวเลยเด้อ จะเดินทางไปขึ้นรถฟังแน่น นั่น ไป อันนี้คือรถที่เราจะเดินทางไปนะฮะ ไป ไป อันนี้คือรถที่เราจะเดินทางไปนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรถปากเซที่มาจากหมอชิดนะฮะท่านผู้ชมครับ ไปขึ้นคันนี้เลย แมน ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถที่เราจะเดินทางไปที่ ปากเซน้องๆทักทายนะ
คันนี้บอกที่ว่าอันนั้นน่ะ ที่ว่า
ทักทายน้องๆสบายดี โอ้
จะเข้ากรุงเทพเป็นยังไง
มา กับฝนเนาะ มากับฝน
มาไว้หรือเปล่า
ยังอีกสองคน เราจะเป็นนักรีวิวนะยูทูบเบอร์ที่มาจากฝั่งไทยจะเดินทางมาที่ฝั่งลาว
โบ้นะครับนี่ แจ๊บนะครับเหลืออีกสองคนเนาะเดี๋ยวอีก
นะ เลขสองคนบ่าวต้นกับบ่าวแจ๊บอันนี้คือสิ่งที่เราได้เห็นนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่ฝั่งลาวนะครับหลังจากที่เดินทางมาเมื่อวานนี้4 โมงเย็นนะครับจากหมอชิดนะฮะมาถึงที่ ช่องเมฆสิรินธรเมื่อตี 5นะครับรอเวลาลานเปิดนะฮะเราก็จะข้ามฝั่งมาตอนนี้ข้ามมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับบรรยากาศชุ่มชื่นครับพี่น้องฝั่งลาวเราโอ้โหแจ่มยิ้มแย้มแจ่มใสนะฝั่งนั้นจะเป็นตลาดนะฮะ ของสดนะครับเป็นผลไม้ นะครับ ระวังรถน้อง และสิ่งที่สำคัญวันนี้เราจะได้นั่งรถคนละฝั่งคนละเลนนะครับฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา นะครับ
ครับเดี๋ยวไปเจอกัน
บอลมาขึ้นไปบ่าวแจ๊บขึ้นรถเนาะ
ขึ้นรถละ
บ่าวตู คือสิ่งที่แตกต่างจากฝั่งไทยคือประตูข้างขึ้นครับพวงมาลัยครับเด้อ
โอ้อันนี้เราเหมาหรือว่ารถประจำทาง
คือก็ปกติก็เป็นรถที่แบบรถประจำทางนั่นแหละมันก็จะมีถ้าเต็มก็คือออกเลย จักวัดโพธิ์งามบ่
มันสิเปื้อนในเด้ออ้ายเด้อ
อ่ะหน้าวัดโพธิ์งามเด้อเดี๋ยวถ้าเกิดไม่แกน
เอา นั่งข้างใน
โอเคโอเคไป
เดี๋ยว เอา